สรุป สถานการณ์ข่าวสารนะครับในช่วงเช้าวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์นี้ครับคุณผู้ชมครับเราพานักทุนย้อนกลับไปที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก่อนเลยนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป 0.02% S&P 500 ปิดบวก 0.24% ครับแล้วก็ NASDAQ ปิดบวกด้วยเช่นเดียวกัน 0.07% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเล็กน้อยในวันอังคารท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวนขณะที่นักลงทุนนั้นจับตารายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนรวมทั้งการรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีนี้ครับ ดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีนั้นปรับตัวผันผวนตลอดทั้งวันเลยนะครับก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปปิดในแดนบวกช่วงท้ายโดยดัชนี S&P 500 ก็ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้บรรยากาศการซื้อขายค่อนข้างซบเซาในวันอังคารหลังจากที่ตลาดนั้นปิดทำการในวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์เนื่องในวันประธานาธิบดีครับ คณะกรรมการเฟดนั้นมีกำหนดเปิดเผยรายงานการประชุมประจำวันที่ 28-29 มกราคมตามเวลาของสหรัฐนะครับซึ่งแน่นอนครับนักลงทุนก็ยังคงให้น้ำหนักให้มองเหมือนเดิมนะครับว่าเฟดนั้นอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้เพียงแค่ 2 ครั้งครับ ส่วนการแสดงความเห็นล่าสุดของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดส่วนใหญ่นั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยนายแพทริกฮาร์เกอร์ประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียรวมทั้งมิเชลโบแมนและคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ซึ่งเป็นสมาชิกคณะผู้ว่าการต่างก็มองว่าการที่เศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งและเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เฟดควรจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ขณะที่นางแมรี่ดาลี่นะครับประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกได้ย้ำว่า มันเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะที่เฟดจะชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจนกว่าเฟดจะเห็นว่าเงินเฟ้อมีความคืบหน้าในการเคลื่อนตัวเข้าสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% ครับทุกท่าน นี่เป็นสิ่งที่เฟดนั้นได้ออกมากล่าวกันในคืนที่ผ่านมาเลยครับแต่เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าประโยคภาพรวมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นลบกับตลาดกับเป็นลบกับราคาทองนะแต่ ตลาดหุ้นปิดบวกทองคำปิดตัวเข้าสู่แดนบวกเช่นเดียวกันสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ปัจจัยเรื่องของตัวนโยบายการเงินไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดเลยครับสิ่งที่มันเลวร้ายมันก็ได้เกิดขึ้นจนขานรับกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลาใครมาพูดจาลบๆทองคำกับตลาดหุ้นก็เลยไม่ปรับตัวลงนั่นเอง ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมครับก็สามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกได้นะครับดีใจกับพี่ๆขา buy นะเริ่มฟื้นกันมานิดนึงนะครับลักษณะทำ pattern คล้ายๆกับตัว W แบบเอียงๆสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกในวันอังคารหลังจากมีรายงานว่ายูเครนนั้นได้ส่งโดรนโจมตีท่อส่งน้ำมันในรัสเซียอย่างไรก็ดีนะครับรายงานข่าวเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพเพื่อยุติสงครามในยูเครนก็ได้ส่งผลกระทบทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นบางช่วงเกิดการย่อตัวลงมาครับ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากมีรายงานว่ายูเครนนั้นได้ส่งโดรนโจมตีท่อส่งน้ำมัน Caspian Pipeline Consortium ในรัสเซียโดยท่อส่งน้ำมัน CPC นั้นเป็นเส้นทางลำเลียงน้ำมันจากคาซัคสถานไปยังตลาดโลกโดยจัดส่งน้ำมันประมาณ 1% ของทั่วโลกเลยครับ ทางด้านของบริษัท Transneft ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งน้ำมันของรัสเซียได้เปิดเผยว่าความเสียหายดังกล่าวนั้นทำให้การขนส่งน้ำมันจากคาซัคสถานลดลงราว 30% และก็จะต้องใช้เวลาแก้ปัญหายาวนานถึง 2 เดือนเลย อย่างไรก็ดีครับราคาน้ำมันก็ลดช่วงบวกหลังจากมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตัวแทนจากสหรัฐและก็รัสเซียนั้นได้จัดการประชุมเป็นเวลา 4 ชั่วโมงครึ่งที่ซาอุดิอาระเบียเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางยุติสงครามในยูเครน ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับทุกท่านเพราะจากการที่เราสรุปเนื้อหาการเจรจาเมื่อวานแล้วก็ออกมาในเชิงสร้างสรรค์ด้วยแล้วก็คาดว่านะครับเดี๋ยวยูเครนนะฮะประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้อาจจะนะครับนักทุนครับมา พบปะกันที่ซาอุดิอาระเบียในวันที่ 10 มีนาคมครับนักทุนครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังรอนะครับตัวแทนของสหรัฐในกรุง เคียฟซึ่งก็คือเมืองหลวงของยูเครนอยู่ครับ รอให้มาเชื้อเชิญอยู่ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปนะฮะแต่เขาใช้คำว่า has been postponed หมายความว่าถูกเลื่อนออกไปก่อนยาวไปถึง 10 มีนาเลยแสดงว่าจริงๆแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มว่ายูเครนจะได้เข้าร่วมการเจรจาอยู่นะครับเพียงแต่อาจจะเป็นรอบหลังจากสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียคุยปูแนวทางกันก่อนจะได้ปรับความเข้าใจกันเพราะยังไงอเมริกาแม้ว่าจะคอยสนับสนุน ยูเครนก็ตามแต่เราก็ถือว่ายังเป็นคนกลางเพราะเขาเองก็สามารถคุยกับทางฝั่งของรัสเซียได้โดยเช่นเดียวกันครับทุกท่าน นี่เป็นสิ่งที่เราต้องจับตานะครับอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดเลยนะฮะที่รายงานเข้ามาครับเกี่ยวกับสถานการณ์รัสเซียยูเครนครับผม ต่อมามาดูกันที่ราคาทองคำกันบ้างครับคุณผู้ชมครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกสดใสเลยช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงขึ้นอยู่นะครับโอ้โห W ชัดเจนเลยนะอะไรก็เอาเขาไม่ลงจริงๆนะพี่ทองของเราเนี่ย สำนักข่าว InfoQuest นะครับเขารายงานนะครับบอกว่าราคาทองคำนั้นสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกได้ประมาณ 48.3 เหรียญเลยรับแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยครับทุกท่าน คุณจิมวิฟคอฟนักวิเคราะห์จากบริษัท Kitco Metals นะครับได้กล่าวว่านักลงทุนนั้นเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้น เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของมาตรการต่างๆของรัฐบาลทรัมป์นอกจากนี้ตลาดก็ยังได้รับแรงหนุนจากการที่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง Goldman Sachs นะครับซึ่งเป็นวานิชธนกิจรายใหญ่ของอเมริกา ปรับเพิ่มคาดการราคาทองคำภายในสิ้นปีนี้ ขึ้นสู่ระดับ 3,100 ดอลลาร์ต่อออนซ์ จากเดิมที่มองว่าทองเนี่ยน่าจะขึ้นสูงสุดแค่ 2,890 นะ เนื่องจากความต้องการการซื้อทองคำจากธนาคารกลางนั้นยังคงแข็งแกร่ง รวมทั้งการที่กองทุน ETF ถือครอบครองทองคำเพิ่มเติมครับ ธนาคารกลางสหรัฐนะครับมีกำหนดการเปิดเผยอันนี้เราอ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นั่นแหละครับ เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่เหล่าวานิชธนกิจนะฮะออกมาเดินหน้าปรับคาดการทองคำกันทั้งหมดเลยว่าเป้าเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ 3,000 ถ้วนแล้วมันอาจจะเป็น 3,100 เลยก็เป็นได้เหมือนกันที่เป้าสูงสุดในรายปีนะครับ โอ้ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เหลือพื้นที่อีกไม่มากแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับที่ราคาทองคำจะขึ้นทำไฮใหม่ ห่างจากราคาปัจจุบันแค่ประมาณเท่าไหร่โอ้ไม่ถึง 500 จุดด้วย เราจะได้เจอจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของราคาทองคำกันแล้ว นี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราครับทุกท่าน ขอบคุณครับ